สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุอ่างทองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมได้อยู่กับลูกค้าตัวจริงนะครับพี่มอสนะครับ ซึ่งได้ซื้อรถ มิว เอ็กซ์ รุ่น Elegant ของเราไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับได้ใช้ไปแล้วประมาณ สาม เดือน เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่าหลังจากที่ได้ใช้รถ มิว เอ็กซ์ ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวไปพบกับพี่มอสเลยครับ
ครับก็ในส่วนของผมเองนะครับก็ได้ใช้ Isuzu เนี่ยก็คือถ้าที่บ้านเนี่ยครับตัวนี้คือคันที่สามแล้วนะครับ
ครับ โอ้ยครับผม
จริงๆต้องบอกว่าเราที่บ้านเนี่ยมีในเรื่องของกระบะนะครับทั้งที่เป็นตอนเดียวแล้วก็สี่ประตู
ครับ
ก็จะมีกระบะที่เป็น หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ
โอ้
สองพันห้าร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เลยเห็นเป็นจังหวะว่าโอเคที่บ้านเราก็จะอยากได้ตัวรถครอบครัวอีกคันหนึ่งนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยมีหลายคันเพราะเราทำธุรกิจต้องบอกว่าเราทำธุรกิจที่เป็นในเรื่องของตัวจีนใช่ไหมครับก็จะมีรถขนของด้วยครับแล้วก็แล้วก็เราก็เลยบอกว่าอยากได้รถครอบครัวอีกคันหนึ่งเพิ่มนะครับก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะมองพอดีว่า
อ๋อ ครับ ครับ
สองจุดสอง ตอนนั้นเป็นตัวของ มิว เอ็กซ์ ที่ออกเป็นดี
ใช่ครับ
ดี ไอ Max Force ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ออกมาพอดีนะครับแล้วผมก็เป็นคนชอบของใหม่
ใช่ไหม
อ่า เปิดเปิดใจเรื่องอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับก็เลยลองลองลองเข้าไปศึกษาดูนะครับก็เอาประมาณว่าที่เราชอบแล้วมันมีความต้องการตรงตรงกับความต้องการเราด้วยนะครับ
อืม ครับ ตรงกับเราเลย
ใช่ครับก็เลยเป็นหวยที่ออกมาตัวนี้แหละครับ
ใช่ไหม
อ่าที่ว่าเราน่าจะตัวที่เราเก็บคันนี้ไปนะครับก็คือซื้อคันนี้ไปในตอนนั้นก็ก็ไปใช้มานะครับในเรื่องของตัวของอัตราเร่งต่างๆเนี่ยคือด้วยความที่ว่าแปดเกียร์เนาะอันนี้
ดีไหมดีไหมครับ
ดีครับมีอัตราชิดเกียร์ที่เวลาเราขับขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยก็สามารถที่จะทันใจเราด้วยนะครับเวลาขึ้นเร่งต่างๆใช่ไหมครับ
อ่าพอมาเป็นเครื่อง สองจุดสองแล้วประกบกับเจ้าตัวที่เป็นเกียร์ออโต้แปด
ครับ
speed ค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ
balance พอดี
ใช่ครับแล้ว
ถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า แล้วเนี่ย สองจุดสอง ดีกว่า
ดีกว่าครับ
ดีกว่าไหมครับ
ดีกว่าจากการใช้งานจริงครับ
เพราะว่าพี่มอสนะครับใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วพอได้เปรียบเทียบเป็น
ใช่ครับ
สองจุดสอง รู้สึกแบบแตกต่าง
ก็ชัดเจน ใช่ครับจริงๆมีตัวที่ใหญ่กว่านี้แต่ตัวตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกการอัตราการสิ้นเปลืองแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ
อ่ะฮะ ครับ
อ่าเราก็เรื่องของการภาษีปลายปีเนาะอ่า
ใช่ไหมอ่า
เรื่องของคนใช้งานก็ต้องนึกถึงเรื่องพวกนี้ไปด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็ที่แน่นอนคือคือคือด้วยความที่ว่าเป็นครอบครัวนะครับ
ครับ
ผมก็เข้าไปศึกษาแหละ
ครับ
มันก็มีหลาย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 รุ่นหลายแบรนด์ที่เราดูใช่ไหม
ได้เปรียบเทียบหลายๆรุ่น
เปรียบเทียบหมดเลยครับก็
มีมีโจทย์ในใจประมาณกี่รุ่นนะ
จริงๆที่บ้านเนี่ยมีใช้อีกเป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่ง
เยอะ อีกแบรนด์นึงเอาโอเคโอเค
แบรนด์รถครอบครัวเหมือนกันกินที่นั่งเหมือนกัน
ครับ
อ่าแต่เราก็อ่าเราก็เราก็คืออีซูซุที่บ้านเราก็เราชอบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เราเราก็แบบเอาตัวนี้เพิ่มนะครับก็คือคือมาจบที่ตัวนี้เราชอบที่ว่ามันมีแบตเอ้ยไม่ใช่ไม่แบตเบาะเบาะ
ครับ เบาะอ่าโอเค
อ่า
เป็นเบาะ
เบาะเบาะที่มันปรับแฟลตเรียบได้อันนี้ได้ใช้งานจริงครับผมมี
ใช่ไหม ตอบโจทย์
มีตัวเล็กไง
อ่า
อ่า
เป็นรถครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่ครับเวลาเราเดินทางเนี่ยก็ปรับแฟลตเรียบได้
สบายเลย
มันก็ไม่มีรอยต่อเวลานอนหลับนู่นนี่นั่นนะน้องก็สามารถที่จะใช้พื้นที่เต็มที่
ใช่ไหมฮะ โอเคก็ถือว่าตอบโจทย์เลยแหละ
ใช่ก็ ใช่แล้วคือถ้าเราทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ย
ครับ มีโอกาสได้เดินทาง
ใช่ครับใช่เหมาะมากๆครับกับตัวนี้แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็ก็รับได้แล้วกันครับ
และเหมาะมากๆอ่า อีกนิดนึงพี่มอสนะครับผมแอบถามนะครับว่าพี่มอสได้ใช้รถในเมืองอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ปกติใช้ในเมืองที่กรุงเทพ
คือผมเองเนี่ยทำงานที่กรุงเทพครับ
อ๋อทำงานกรุงเทพ
แล้วก็ แถวลาดกระบังก็โอ้โหรถติดครับก็ขึ้นชื่อรถติดอยู่แล้วก็ก็มีโอกาสได้ใช้งานที่กรุงเทพ
รถติดไหม อ๋อ
ผมมองว่าด้วยด้วยความที่ว่าเราชอบรถคันใหญ่อย่างนี้ด้วยแล้วสมรรถนะเขามีครับก็
ครับ อ่า
ก็ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับเป็นการที่แบบคันใหญ่แล้วก็โอเคคล่องแล้วก็มีอัตราการสิ้นเปลืองที่รับได้ทั้งในเมืองก็นอกเมือง
ได้ไหม
ก็เป็นเป็นตัวเลือกที่ดีครับผมก็เชื่อว่าด้วยแบรนด์ที่เขาขายตัวเองอยู่แล้วด้วยส่วนนั้นเอง
แอบถามพี่มอสอีกนิดนึงนะครับ
ครับครับ
อัตราสิ้นเปลืองในเมืองกับต่างจังหวัดประมาณไหนครับอันไหนเยอะ
เอ่อ
ทำได้เต็มที่เท่าไหร่
ต่างต่างจังหวัดดีกว่า
ต่างจังหวัดดีกว่าได้
อ่าต้องต้องบอกอย่างนี้ครับ
ได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่ที่พี่มอสใช้
ผมเคยจับอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวผมจับจริงๆนะฮะประมาณประมาณสักเกือบเกือบสิบห้าได้
ครับ โอ
ต่อโลก็คือ
้
สิบสี่จุดหก ประมาณนี้ฮะ
โหถือว่าดีมากนะอันนี้อันนี้คือต่างจังหวัด
ดีครับ จากใช้งานจริงโดยเฉลี่ยประมาณที่ผมใช้มาหมื่นกว่าโลนะ
หนึ่งกิโล
อ่าหมื่นกว่าโลลองลองจับดูสิบสี่จุดหกเกือบเกือบเกือบสิบห้า
สิบสี่สิบห้าได้ใกล้เคียงนะ ขับเนียนๆอ่าและและในเมืองประมาณเท่าไหร่ครับ
ขับเนียนๆต่างจังหวัดได้ครับได้ ในเมืองอาจจะลงไปหน่อยนิดนึง
เยอะไหม
ประมาณลิตรสองลิตรครับอ่าก็ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต่างกันมากแต่คือแต่คือถามว่ารับได้
อ๋อก็ไม่ต่างเท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่ จับได้นะครับโอเค
ใช่ฮะใช่แล้วก็เราเป็นครอบครัวเนาะไปไหนมาไหนก็สบาย
เนาะ ก็ถือว่าตอบโจทย์แหละ
พร้อมหน้าพร้อมตา
นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่ออีก
ครับ
อี พี หนึ่งนะครับประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ได้ครับ